ดีครับ สวัสดียามมื้อเช้าครับผม โอ้ เมื่อคืนว่าแม่นสิบ่ได้นอน เพิ่นจูดป่ามาครับ เต็มหน้ารถเลยนี่ ป่าข้างๆ นะครับนี่ ด้านข้าง เพิ่นเผา พู้น ลามเข้ามาในที่เฮาพร้อม ย้านหยัง ย้านมันเข้ามาไหม้กระท่อม เมื่อคืนผมนอนในกระท่อมนี่ <laughs> โอ้ย เสียวจน ลอยมาซะน้อ ย่างสดซะน้อ <laughs> แตกปกปักปกปักปกปัก มืดคืนเอาโลด โอ้ย นอนก็บ่หลับ สวัสดีครับพี่ตั้ม เป็นหลอนๆ ในเมื่อคืน โอ้ กลัวมันไหม้กระท่อม
ดูรถผม
โอ้ ดูคันนี้ครับ คันนี้โหดกว่าคันผมอีก อู้ หลอนจริงๆ เมื่อคืนนี่ กำลังจะได้นอนนะ ประมาณตี 4 กว่าๆ เกือบตี 5 นะครับ ดูรถ <laughs> ดูสภาพรถ
วัดเลย
<laughs> อู้ มันน่ากลัวนะครับ เสียงมันปกปักปกปักอยู่ข้างๆ หูอยู่ตรงนี้นี่ แล้วเราเป็นกระท่อมไม้นี่ด้วย กลัว กลัว เสียว แต่ก็นอนเหมือนเดิม <laughs> ง่วง จารย์ตั้มเพิ่งลงมาจากรถนะครับ ไปทำงานแต่เช้า บรรยากาศนะครับผม บรรยากาศ โอ้ย วิวภูเขานะครับ วิวภูเขาดีแฮง วิวสวยมาก วิวดีมากเลยนะครับ กำลังจะต้มกาแฟกินกันจักหน่อยนึง พอแต่รองท้องนะครับผม นี่ บรรยากาศ บรรยากาศครับ นี่ โอ้ หนาว อากาศก็ดีนะครับ แต่ว่า โอ้ เมื่อคืนนี่ เพิ่นจูดนั่นแหละครับ ยอมรับว่าเป็นตาย้านอีหลี โอ้ ลามเข้ามาที่เฮาแล้ว บรรยากาศก็ดี หน้างานโคกหนองนาครับผม อากาศประมาณ 13 องศาครับ ไม่ถือว่าหนาวมากนะครับผม เมื่อวานนอนอยู่บอระบือหนาวกว่านี้ เพราะว่ากางเต็นท์นอนได้รับหมอกโดยตรงเลย ตัวนี้ยังพอมีหลังคานะครับ อยู่ภายใต้ชายหลังคาอยู่ เอ้ย หนาวดีคัก อ้าว อัปเดตไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ หนาวดี หนาวดี เต็มหน้ารถครับ